Om Shanti.
โอมชานติ วัน นี้วันที่สี่เดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบสาม
Today is fourth February twenty twenty-three,
เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้
and we shall listen to the essence of In the
ในสาระบาบาได้พูดว่า
sweet children,
ลูกๆที่แสนหวานเพื่อที่จะได้รับความสุขของการมีทุกความสัมพันธ์อยู่กับพ่อ
to claim all relationships, you have
ลูกนั้นจะต้องขจัดโยคะสติปัญญาที่มีความรักของลูกออกไปจากทุกคนอื่นๆและก็จดจำพ่อ
and remember me.
ตลอดเวลาพ่อของลูกผู้เดียว นี่คือจุดหมายปลายทางที่สูงสุด
The question
คำถามของเมอรีในวันนี้
what
การกระทำที่ดีอะไรที่ลูกๆนั้นแสดงในเวลานี้
time?
และในการตอบแทนต่อสิ่งนั้น ลูกนั้นได้กลับมาเป็นผู้ที่มั่งคั่ง คำตอบ
The best act of
การกระทำที่ดีที่สุดที่
jewels of knowledge.
ก็คือการบริจาคอัญมณีแห่งความรู้
Of knowledge will be
อัญมณีแห่งความรู้อันไม่เสื่อมสลายนี้นั้น
wealth
จะถูกย้ายและก็มาเป็นทรัพย์อันเสื่อมสลายสำหรับลูกๆในอนาคตถึงยี่สิบเอ็ดชาติ ลูกจะเจริญรุ่งเรืองผ่านสิ่งนี้
of knowledge
ลูกนั้นซึมซับอัญมณีแห่งความรู้
then
และดลใจคนอื่นให้ซึมซับมันได้มากเท่าไหร่ ลูกก็จะกลับมาเป็นผู้ที่มั่งคั่งมากตามนั้น
of knowledge
การบริจาคอัญมณีแห่งความรู้อันไม่เสื่อมสลายคืองานรับใช้ที่สูงส่งที่สุด
of
บาบานั้น ได้แสดงให้เห็นการแสดงหนทางของอัญมณีแห่งความรู้อันไม่เสื่อมสลาย
perishable jewels.
สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกจดจำพ่อด้วยทุกลมหายใจ
Waste
อย่าได้สูญเปล่าแม้แต่ลมหายใจเดียว อย่าได้แสดงการกระทำเช่นนั้นที่มันจะเป็นการกระทำที่เป็นบาป
Second point,
จุดที่สองให้วางมือของลูกไว้ในมือของนาย แล้วจงกลับมาเป็นผู้ที่บริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์
never
อย่าได้รับอิทธิพลโดยความโกรธ หรือได้รับการพ่ายแพ้จากมายา ให้คงอยู่อย่างแข็งแรงมากๆ พรของบัพตดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ก็คือ
May you
ขอให้ลูกนั้นจงเป็นตัวแห่งการจดจำ ผู้ที่ตัดสินไม่ว่าสิ่งใดจะไร้สาระหรือเต็มไปด้วยพลัง ในขณะที่นั่งอยู่บนที่นั่งของสภาพที่เต็มไปด้วยพลัง
I repeat,
ซ้ำขอให้ลูกนั้นเป็นตัวแห่งการจดจำ ผู้ที่ตัดสินไม่ว่าสิ่งใดไร้สาระหรือเต็มไปด้วยพลัง ในขณะที่นั่งอยู่บนที่นั่งของสภาพที่เต็มไปด้วยพลัง
the essence
สาระของความรู้นี้ก็คือการมาเป็นตัวแห่งการจดจำ ก่อนที่ลูกจะทำงานใดๆ จงนั่งอยู่บนที่นั่งของสภาพที่เต็มไปด้วยพลัง ด้วยพรนี้
This judge.
และตัดสินไม่ว่าการกระทำนั้นจะถูกทำให้สูญเปล่าไปหรือเต็มไปด้วยพลัง
That
แล้วใส่นั้นสิ่งนั้นเข้าไปสู่การปฏิบัติ
proving that
หลังจากแสดงการกระทำเช่นนั้นแล้วตรวจสอบ
three
ไม่ว่าทั้งสามของการกระทำ
beginning,
นั้นทั้งหมด
middle, and
อยู่ตอนต้นตอนกลางและตอนจบของมันอยู่อย่างเต็มไปด้วยพลังหรือไม่
is the seat
ที่นั่งของสภาพของการเต็มไปด้วยพลังก็คือที่นั่งของหงส์
is the power
และคุณสมบัติพิเศษของมันก็คือพลังของการตัดสิน
of judgment.
ด้วยพลังของการตัดสิน
Your state will
สภาพของลูกนั้นก็จะ
move
เคลื่อนไหวไปข้างหน้าได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลาในการอยู่อย่างเป็นมาริยาดาโพชุตตัมก็คือคนผู้ที่ทำตามกฎระเบียบสูงสุด
The way to chase away
ได้ ตลอดเวลา
of sickness
คติพจน์หนทางที่จะตรวจสอบ
of silence.
หรือไล่ขับไล่ความเจ็บป่วยชนิดต่างๆของจิตใจก็คือพลังแห่งความเงียบ
The mind.
หนทางที่จะขับไล่
Silence.
ชนิดความเจ็บป่วยต่างๆออกไปจากจิตใจก็คือพลังของความเงียบ อัจฉะโอมชานติ